สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐธิดา ใจสัก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/3ที่22 วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอสารประกอบอินทรีย์ในชีวิตประจำวันค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีสารประกอบอินทรีย์วิบัติขึ้นบนโลก ซึ่งเป็นส่วนผสมของเครื่องดื่มหลายชนิด มีชื่อว่าคาเฟอีน คาเฟอีนจะมีลักษณะและรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร เราไปรับชมและรับฟังกันเลยค่ะ คาเฟอีนเป็นสารเมทิลแซนทีน ซึ่งเป็นแซนทีนแอลคาลอยด์ เป็นสารที่มีรสขมไม่มีกลิ่น พบได้ในพืชหลายชนิด ได้แก่ เมล็ดกาแฟ ชา โกโก้ และคาเฟอีนยังใช้เป็นส่วนผสมของเครื่องดื่มได้อีกด้วยค่ะ คาเฟอีนมีสูตรโครงสร้างคล้ายคลึงกับอะดีโนซีน ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทชนิดหนึ่งในสมอง มีฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาทส่วนกลาง มีผลทางบวกคือ ทำให้ร่างกายเกิดความตื่นตัวและลดความง่วงได้ กลไกการเสพติดของคาเฟอีนเกิดจากฤทธิ์กระตุ้นสมองเช่นเดียวกับยาบ้า โคเคน และเฮโรอีน หากนำมาเปรียบเทียบกัน พบว่าคาเฟอีนมีฤทธิ์เสพติดน้อยกว่ายาบ้า โคเคน และเฮโรอีนมาก ผู้ที่ติดคาเฟอีนจะมีอาการของการเสพติดคือ รู้สึกไม่ค่อยสบาย ไม่มีเรี่ยวแรง หากไม่ได้รับหรือบริโภคเข้าไป จะทำให้มีความต้องการที่จะเสพอีกเป็นอย่างมาก การบริโภคคาเฟอีนในปริมาณที่น้อย จะทำให้รู้สึกมีความตื่นตัว ความคิดฉับไว ไม่ง่วงนอน กระปรี้กระเปร่า รู้สึกมีพลัง และทำงานได้ทนทานและนานยิ่งขึ้น ขนาดของคาเฟอีนที่เริ่มมีฤทธิ์ในการกระตุ้นสมองคือ 40 มิลลิกรัมขึ้นไปค่ะ คาเฟอีนสูตรโครงสร้างทางเคมีคือ C8H10N4O2 มีชื่อเรียกสามัญว่า 1,3,7 ไดเมทิลแซนทีน โครงสร้างของคาเฟอีน สูตรโครงสร้างทางเคมีของคาเฟอีนมีลักษณะเป็นวงแหวน เป็นสารที่ไม่มีขั้ว ชนิดพันธะของคาเฟอีนคือแอลคีน ประเภทหมู่ฟังก์ชันของคาเฟอีนจะประกอบไปด้วยเอไมด์ตติยภูมิและเอมีนตติยภูมิค่ะ ประโยชน์ของคาเฟอีนคือ 1. ช่วยให้สมองทำงานได้ดีขึ้น 2. ช่วยให้สมรรถภาพทางร่างกายและระบบเผาผลาญดีขึ้น 3. ช่วยลดอาการปวดภายในร่างกาย 4. ลดความเสี่ยงต่อการเกิดนิ่วในถุงน้ำดี 5. ป้องกันโรคเบาหวาน 6. ลดความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์และโรคพาร์กินสัน 7. ลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งบางชนิด ผลข้างเคียงจากการบริโภคคาเฟอีนคือ 1. หากบริโภคมากเกินไปจะทำให้นอนไม่หลับ 2. เกิดความวิตกกังวลหรือความกระวนกระวายใจ 3. หลังจากหมดฤทธิ์ของคาเฟอีนแล้วอาจจะทำให้เกิดความเมื่อยล้าได้ 4. ความดันโลหิตเพิ่มสูงขึ้น 5. ระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายมีปัญหา การนำไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ 1. แพทย์อาจจะใช้กับเด็กทารกที่คลอดก่อนกำหนดและหยุดหายใจแล้วกว่า 20 วินาที เพื่อช่วยกระตุ้นให้ฟื้น ซึ่งจะได้ผลหรือไม่ไม่แน่นอน 2. ใช้ในห้องทดลองเกี่ยวกับการกระตุ้นระบบประสาท 3. ผสมกับยาเออร์กอตในการรักษาไมเกรน 4. นานๆครั้งแพทย์จะใช้กับคนไข้ที่ถูกพิษบางชนิดที่ไปกดระบบประสาททำให้คนไข้ง่วงซึมและหายใจไม่ค่อยได้ แหล่งที่มาของข้อมูลมีดังนี้ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ